Hi, welcome to English class นะคะพบกับ Teacher น้องอีกแล้วนะคะใน English class วันนี้เราก็จะมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมค่ะ ในหนังสือ Let's Go To สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง Phonics Phonics ใน page 18. Open your student book on page 18 อันนี้ค่ะ เรื่อง Phonics นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่า Phonics วันนี้เราจะมาเรียนตัวอะไรกันบ้างนะคะ Are you ready? Ready? โอเค ready แล้ว let's go ไปกันเลยค่ะ
Page 18. Let's read. A. Listen, point, and say.
เวลา
F.
ออกเสียงตามเลยนะลูก F.
Fan.
Fan.
Five.
Fine.
Fork.
Fork.
V.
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 Van.
Van.
Vest.
Vest.
Violin.
Violin.
Page 18.
คราวนี้ไปดูข้อ B.
Listen, point, and chant.
ไปร้องเพลงกันนะคะ
The FV Phonics Chant.
FV Phonics Chant. นักเรียนดูเนื้อเรื่อง เนื้อเพลงตามไปด้วยแล้วก็ร้องด้วยนะคะ
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
อีกรอบนะ
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
The fox feels fine on his visit to the van. The van's very hot. The fox loves the fan.
โอเค จบลงไปแล้วค่ะ F and V Phonics Chant นะคะ ก็คือเพลงเนาะอ่ะ คราวนี้เดี๋ยว teacher จะมาสอนเพิ่มเติมนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว teacher จะมาสอนเพิ่มเติมนะคะ เรื่อง Phonics เนาะ เรื่อง Phonics วันนี้ที่เราจะเรียนก็จะมีตัวอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆดูสิคะ Phonics วันนี้เราจะเรียนตัวอะไรกันบ้างเอ่ย ตัว F and V ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูข้อ A ข้อ A listen, point and say โอเค ตัวแรกเลย ออกเสียงตาม teacher นะ F F โอเค fan fan five five fork fork. One more time. Fan, five, fork. คราวนี้มาดูตัว V V V โอเค คำที่หนึ่งค่ะ Van van vest vest violin violin โอเค เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง van vest violin อ่าฮะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยว teacher ทบทวนใหม่ทั้ง 6 คำเลยนะคะ เริ่มจาก F เลย F F fan five fork weaver van vest violin โอเค อ่ะ เรามาดู van van คือ อ๋อ ไม่ใช่ van fan fan คือ พัดลมนะคะ five five เลข 5 fork fork คืออะไรคะ ส้อมนะคะ โอเค คราวนี้ไปดู weaver van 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 ก็คือรถตู้นะคะ vest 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 ก็คือเสื้อกั๊กหรือเสื้อกล้ามนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ violin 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 ก็คือ violin นั่นเองนะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราเรียนก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ตัว F and V เนาะ โอเค เรามาดูแบบฝึกหัดใน page 16 page 16 หน้า 16 นะ ข้อ A เขาบอกให้ tracks and match Tracks track ตามรอย and match จับคู่ โอเค number one number one spell F I V E อ่านว่า five five ออกเสียงตัว F ใช่ไหมคะ F five five แปลว่าเลข 5 โอเค ต่อไป number two spell V I O L I N violin violin ออกเสียง V V violin โอเค เสร็จแล้ว number one กับ number two ต่อไป three four five six ให้นักเรียนทำเองนะ teacher ทำให้ดูแค่ 2 ข้อ and B ข้อ B ไปดูข้อ B นะคะ ข้อ B คำสั่งให้ tracks and circle tracks ตามรอย แล้วก็ circle ก็คือวงกลมนะคะ โอเค number one tracks ตามรอยลงไปก่อน F A N fan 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 แปลว่าอะไรคะ แปลว่าพัดลมหรือแปลว่า รถตู้คะ fan แปลว่าพัดลม โอเค circle fan แค่นี้เอง ต่อไปข้อ 2 ให้นักเรียนทำเองนะลูก fork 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 คืออะไร คืออะไร สองอย่างนี้คืออะไร circle มา teacher ไม่บอกนะ ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบฝึกแค่นี้เอง โอเคนะคะสำหรับเรื่องที่เราเรียนก็จะเป็นเรื่อง phonics นะคะ เรื่อง F and V นะคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกอ่านคำศัพท์ ฝึกทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ Teacher ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกวันพรุ่งนี้นะคะ โอเค see you tomorrow goodbye.